ครับคอลลาเจน
นะคะ
type 2นะครับรสโกโก้ของเราตัวนี้เนี่ยนะครับ หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะคอลลาเจน type 2คอลลาเจน type 2 type 2คืออะไรนะครับคอลลาเจน
ค่ะ
type 2คืออะไรจริงๆอะครับคุณเล็กครับคอลลาเจนเนี่ยมันมีหลาย type เนาะมันมี type 1นะครับ type 1 type 2 type 3 type 4นะครับคอลลาเจนสำหรับผิวเนี่ยจะเป็นคอลลาเจน
ค่ะ
type 1นะครับ3แล้วก็4นะครับเขาจะแตกต่างกันในเรื่องของโครงสร้างนะครับของการเรียงตัวนะครับในเรื่องของระดับโมเลกุล
ค่ะ
ของตัวเซลล์ของคอลลาเจนของเขานะครับแต่ว่าในส่วนของคอลลาเจน type 2เนี่ยนะครับจะเป็นคอลลาเจน type 2ที่เป็นโครงสร้างชนิดพิเศษ เพราะคอลลาเจน type 2เนี่ยครับเลยครับจะเป็นคอลลาเจนที่อยู่ในกระดูกอ่อน กระดูกข้อต่อนะครับแล้วก็ในข้อต่างๆนะครับโดยเฉพาะยิ่งในหมอนรองกระดูกในกระดูกอ่อนต่างๆเนี่ยนะครับจะเป็นคุณสมบัติของคอลลาเจน type 2นะครับซึ่งคอลลาเจน type 2ของเราเนี่ยนะครับที่เราเลือกใช้เนี่ยนะครับเราใส่อย่างเต็มที่เลยจริงๆนะครับแล้วก็เป็นคอลลาเจน นะครับที่มาจากกระดูกอ่อนของปลาแซลมอนนะครับที่เป็นกระดูกตรงสันจมูกเนี่ยนะครับของปลาแซลมอน
ค่ะ
ซึ่งตอนแรกที่เราจะเลือกใช้เนี่ย เรามีคอลลาเจนสำหรับผิวแล้วเนี่ยแน่นอน บางคนก็จะพูดถึงว่าเรากินคอลลาเจนเนี่ยได้ถึงผิวได้ถึงข้อด้วยแต่แน่นอนครับเรารู้อยู่ดีแก่ใจในฐานะผู้ผลิตนะครับคุณเล็กครับว่ามันไม่มีทางหรอกที่จะกินคอลลาเจนตัวเดียวแล้วมันไปได้ทั้งผิวพรรณด้วยไปทางได้ข้อกระดูกด้วยเพราะปริมาณที่ได้รับเนี่ยมันน้อยเหลือเกินจริงๆนะครับก็เลยคิดว่าคอลลาเจนตัวที่2เนี่ยนะครับจะต้องลงไปสู่กระดูกแล้วก็ข้อแน่นอนนะครับซึ่งเป็นปัญหาจริงๆนะครับเป็นปัญหาของใครเป็นปัญหาของสุขภาพของคนในยุคปัจจุบันนะครับเพราะอะไรเพราะอายุที่มากขึ้นครับนักกีฬาหรือเราเนี่ยนะครับที่ออกกำลังกายบางคนอายุน้อยนะครับเลยครับแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
ออกกำลังกายเนี่ยนะครับหนักวิ่งหนักเดินหนักนะครับเหล่านี้เนี่ยนะครับก็มีผลทำให้กระดูกอ่อนเนี่ยครับที่เป็นกระดูกข้อต่อเนี่ยนะครับมีความทรุดหรือว่าเสื่อมได้โดยอายุครับคุณเล็กครับอย่างคุณเล็กอยู่ข้างคุณหมอเวลาแม้มาโดยตลอดเนี่ยคุณเล็กน่าจะเจอปัญหาเยอะมากใช่ไหมครับที่คุณหมอต้องรักษาในเรื่องของการใช้ยานะครับหรือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอื่นๆเนี่ยนะครับเราจะรู้ทันทีว่าคนไข้ที่เป็นโรคหมอนรองกระดูกเคลื่อนในกลุ่มของผู้หญิงนะครับในกลุ่มของคนที่มีปัญหาสุขภาพเนี่ยนะครับในกลุ่มของคนที่ฮอร์โมนเริ่มตกนะครับในกลุ่มของผู้สูงวัยเนี่ยนะครับจะมีปัญหาหมอนรองกระดูกเคลื่อนซึ่งหมอนรองกระดูกคืออะไรล่ะก็คือกระดูกอ่อนนี่แหละซึ่งเป็นกระดูกข้อต่อนะครับแน่นอนซึ่งคนปกติหลายๆคนเนี่ยนะครับทั้งเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันก็ดีนะครับทั้งเรื่องของการออกกำลังกายก็ดีบางคนยังอายุไม่มากเลยครับคุณเล็กครับแต่ว่าเริ่มแล้วทุกวันนี้เริ่มมีอาการแล้วลุกก็มีเสียงนะครับคุณเล็กครับนั่งก็มีเสียงเสียงดังกรอบแกรบกรอบแกรบอย่างเงี้ยนะครับหรือว่ามีอาการคือปวดตึงอะไรบ้างต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราจึงเล็งเห็นว่าเราเอาโกโก้นะครับเข้าไปผสมนะครับกับผลิตภัณฑ์คอลลาเจน
ค่ะ ค่ะ มีอาการแล้ว ค่ะ ค่ะ
type 2ตัวนี้ดีกว่าเนี่ยนะครับตัวนี้ที่เราคัดสรรเนี่ยนะครับจากกระดูกนะครับจากกระดูกของ ปลาแซลมอนเนี่ยนะครับเป็นเพราะอะไรนะครับเป็นเพราะว่าเขาเนี่ยมีประสิทธิภาพในการดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้ดีมาก แต่แน่นอนก่อนจะใช้เนี่ยนะครับแน่นอนเราต้องปรึกษานะครับเจ้าของแบรนด์ละบอกว่าคุณเล็กครับนะครับคอลลาเจนตัวนี้เนี่ยนะใส่ในปริมาณที่น้อยจริงๆเลยก็คืออยู่ประมาณสักนะครับ20-30นะครับมิลลิกรัมเนี่ยนะครับก็เห็นผลละถูกไหมครับแต่นี่นะครับปริมาณราคาของเขานี่สิคือแรงมากเพราะว่าคอลลาเจนชนิดนี้เนี่ยนะครับ1กิโลนะ100,000นะครับ40,000
ค่ะ ค่ะ
บาทนะต่อกิโลนะครับแต่ถามคุณเล็กก็ซิบอกคุณเล็กคุณเล็กเราใช้ดีไหมคุณเล็กตอบว่า
ใช้ได้ใช้ดีค่ะ
นั่นแหละครับเพราะฉะนั้นยืนยันเลยนะครับคุณเล็กยืนยันว่าให้ใช้นะครับ
ใช้ได้เลยค่ะ ให้ใช้ค่ะ
ให้ใช้ตัวนี้เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เราก็เลยใส่เต็มที่เลยนะครับในส่วนของคอลลาเจน type 2 ก็คือ 1,000 มิลลิกรัมนะครับแล้วก็คอลลาเจนที่เป็นจากกระดูกอ่อนนะครับจากกระดูกของปลาแซลมอนด้วยนะครับเพื่อให้เกิดผลชัดเจน ตัวนี้เนี่ยนะครับคอลลาเจน type 2 ตัวนี้นะครับเราบอกแล้วว่าเป็นโครงสร้างเดียวกันกับโครงสร้างของกระดูกข้อต่อนะครับแล้วก็กระดูกอ่อนต่างๆในร่างกายนะครับซึ่งเขาทำหน้าที่คือรองรับกระดูกที่เป็นกระดูกสำคัญของร่างกายเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับเราใส่เข้าไปเนี่ยเพื่ออะไรเพื่อเพิ่ม การสร้างของเซลล์กระดูกข้อต่อตรงนี้นะครับที่สำคัญที่สุดก็คือมีส่วนช่วยเสริมนะครับกรดไฮยาลูโรนิกนะครับซึ่งเป็นกรดที่อยู่ในกระดูกไขข้อนะครับที่เขาเรียกว่าน้ำในไขข้อนะครับเลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับส่วนนี้เนี่ยนะครับเราจะหยุดก่อนคือหยุดความเสื่อมของกระดูกข้อต่อนี้ก่อนหรือกระดูกอ่อนนี้ก่อนนะครับเสร็จแล้วช่วยเสริมสร้างนะครับช่วยเสริมสร้างกระดูกเหล่านี้เนี่ยนะครับให้มีความแข็งแรงมากขึ้นเพราะฉะนั้นในกระดูกที่เขาถูกทรุดตัวลงเนี่ยนะครับจากการที่กระดูก
ค่ะ
ก้อนใหญ่หรือว่าน้ำหนักตัวของเราเนี่ยกดทับเนี่ยเขาจะหยุดเสื่อมแล้วนะครับแล้วก็มีการกระตุ้นการสร้างเซลล์กระดูกเนี่ยให้มากขึ้นทีนี้การสร้างได้มากขึ้นมากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับอายุหรือวัยของแต่ละคนนะครับถ้าคนที่อายุมากขึ้นนะครับฮอร์โมนเพศนะครับลดลงมากๆหรือว่าความแข็งแรงของร่างกายเนี่ยนะครับลดลงมากๆเนี่ยแน่นอนการเสื่อมเนี่ยก็จะมากขึ้นเพราะฉะนั้น ก่อนที่เราจะปล่อยให้เสื่อมเนี่ยเรากินเสริมดีกว่าไหมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้จึงเป็นที่มาที่ไปที่เราใส่คอลลาเจน type 2 เข้าไปไม่ใช่แค่นั้นครับคุณเล็กครับเราใส่คอลลาเจน type 2 ที่มีคุณสมบัติแล้วก็มีประสิทธิภาพอย่างดีซึ่งราคาแพงมากอย่างเดียวไม่พอนะเรายังเลือกคอลลาเจนอีกตัวหนึ่งเข้าไปซึ่งโอ้โหในตลาดเนี่ยมีน้อยมากซึ่งบางคนอาจจะไม่รู้จักด้วยซ้ำก็คือคอลลาเจนที่มาจากเยื่อเปลือกไข่ครับนะครับที่เขาเรียกว่า
ค่ะ ค่ะ
eggshell membrane นะครับหลายท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะเยื่อเปลือกไข่อยู่ที่ตรงไหนนะวันนี้เดี๋ยวลองกลับไปเข้าครัวนะครับแล้วลองตอกไข่ดูนะตอกด้วยมือเบาๆนะแล้วเราก็ค่อยๆบีบไข่ออกเราจะเห็นเลยว่าที่เปลือกไข่ชั้นในเนี่ยนะครับที่เราเห็นที่สัมผัสกับไข่ขาวเนี่ยนะครับจะมีเยื่อบางๆอยู่
ค่ะ
นะครับซึ่งเยื่อบางๆเนี่ยจะมีลักษณะซ้อนกันอยู่2ชั้นนะครับ eggshell membrane เนี่ยนะครับจะสกัดนะครับออกมาเนี่ยนะครับให้ได้คอลลาเจนชนิดพิเศษขึ้นมา ซึ่งคอลลาเจนชนิดพิเศษเนี่ยนะครับมีคุณสมบัติสำคัญคือช่วยต้านนะครับมีส่วนช่วยต้านการอักเสบนะครับแล้วก็ช่วยลดอาการปวดข้อนะครับเข่าแล้วก็ช่วยเสริมสร้างทำให้เกิดภาวะที่มันตึงฝืดเหล่านี้เนี่ยนะครับให้มันลื่นมากขึ้น
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นของโครงสร้างของกระดูกอย่างเดียวไม่พอนะครับเลยครับยังมีส่วนช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะว่ากระดูกเราร่างกายของเราไม่ได้อยู่ด้วยกระดูกอย่างเดียวถูกไหมครับแต่ว่าอยู่ด้วยกล้ามเนื้อด้วยนะครับคุณเล็กครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เนี่ยนะครับเราเติมเข้าไปเนี่ยช่วยเสริมฤทธิ์ของคอลลาเจนไทป์ 2เนี่ยให้เห็นผลแล้วก็มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นเข้าไป2ตัวอย่างเดียวคุณเล็กบอกว่าไม่พอเพราะว่าคุณเล็กบอกให้คัดสรรถูกไหมครับให้คัดสรรสิ่งที่ดีแล้วก็มีประโยชน์จริงๆนะครับเราก็ยังได้เติม
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับธาตุสำคัญไปธาตุหนึ่งครับแร่ธาตุตัวหนึ่งก็คือตัวแมกนีเซียมนะครับซึ่งเป็นลักษณะของเกลือแมกนีเซียมแมกนีเซียมเนี่ยนะครับเป็นกลไกสำคัญหรือเป็นแร่ธาตุสำคัญนะครับที่ช่วยทำให้เกิดพลังงานในกล้ามเนื้อนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นเลยนะครับว่าในตลาดในยุคปัจจุบันนะครับคุณเล็กครับคนที่มีปัญหาก็คือ เป็นชาตะคริวตามกล้ามเนื้อโดยเฉพาะอย่างยิ่งไม่ใช่เกิดกับผู้ที่สูงวัยอย่างเดียวแล้วนะครับปัจจุบันเนี่ยเกิดขึ้นกับนักกีฬา
ค่ะ
นะครับแล้วก็ผู้ที่ออกกำลังกายหนักๆเนี่ยนะครับเราทานน้ำเกลือแร่เนี่ยซึ่งมีปริมาณของแมกนีเซียมสูงๆเนี่ยนะครับก็จะช่วยลดภาวะของการชาล้าของกล้ามเนื้อได้นะครับตัวนี้เราใส่เข้าไปเพื่อเสริมนะครับอาการแน่นอนครับคุณเล็กครับคนที่มีปัญหานะครับข้อเข่าเสื่อมนะครับหมอนรองกระดูกเคลื่อนนะครับจะมีปัญหาอย่างหนึ่งเลยก็คือชาครับคุณเล็กครับจะชาลงขาบ้างนะครับหรือว่าเป็นตะคริวง่ายบ้างในเวลานอนเราใส่ตัวนี้เสริมเข้าไปให้เต็มที่เลยเพื่อลดปัญหาหรือว่าภาระต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับร่างกายของเขานะครับในส่วนผสมเหล่านี้แค่นี้ไม่พออีกนะครับในส่วนผสมของต้องจัดเต็มคุณเล็กบอกว่าคัดสรรอย่างเดียวไม่พอคุณเล็กสั่งใส่อย่างเดียวนะครับดูราคาแล้วมานั่งเวทดูราคาคุณเล็กยังใส่ได้อีกเอาไหมครับคุณเล็กตอบว่า
ค่ะ ค่ะ ต้องจัดเต็ม <laughs> ค่ะ เอาค่ะ
เอาแน่นอนนะครับเราเติมอะไรเข้าไปครับคุณเล็กกระดูกใครพูดถึงกระดูกเนี่ยนะครับแน่นอนเราหลีกเลี่ยงไม่ได้กับสารสำคัญอีก2ตัวก็คือวิตามินดีนะครับกับแคลเซียมนะครับที่เราจะต้องเสริมเข้าไป
ค่ะเต็มที่ค่ะ ค่ะ
ความแปลกและก็ความพิเศษของวิตามินดีนะครับแล้วก็แคลเซียมของเราในที่นี้มีความพิเศษอย่างไรวิตามินดีที่เราเลือกใช้เนี่ยเป็นวิตามินซีดีวิตามิน D3 นะเป็นวิตามิน D3 ซึ่งวิตามิน D3 เนี่ยนะครับจะสามารถดูดซึมแล้วก็สร้างโครงสร้างของแคลเซียมแล้วก็กระดูกเนี่ยได้ดีที่สุดเลยนะครับในส่วนของวิตามิน
ค่ะ
D3 เนี่ยนะครับเป็นวิตามินที่ละลายในไขมันนะครับก็มีการควบคุมปริมาณนะครับการเติมเข้าไปเนี่ยนะครับให้ถูกต้องตามหลักของคณะกรรมการอาหารและยานะครับเราก็ใส่อย่างเต็มที่เต็มโดสที่วิตามิน D3 จะทำงานได้ซึ่งหลายคนบอกว่าวิตามินซีเนี่ยง่ายๆมากเลยก็แค่ไปออกเดินตอนเช้า
ค่ะ
ตากแดดตอนเช้าโหแต่คุณเล็กครับงานวิจัยออกมาแล้วนะบอกว่า การที่เราจะตากแดดจนได้วิตามินดีเนี่ยนะครับเราต้องยืนตากแดดเนี่ยนะครับในเวลาประมาณสัก9โมง10โมงถึง11โมงเนี่ยเป็นเวลาถึง2ชั่วโมงนะครับเราถึงจะมีปริมาณวิตามินดีมากพอที่จะไปช่วยเสริมสร้างกระดูกในร่างกายของเราเนี่ยนะครับให้ได้อย่างเต็มที่จริงๆเพราะฉะนั้นจะดีกว่าไหมถ้าเราได้รับวิตามินดีที่สามารถดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้โดยที่เราไม่ต้องไปตากแดดถูกไหมครับ
ใช่ค่ะบางคนก็ไม่มีเวลาเนาะค่ะ
ใช่ใช่ครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็เลยเติมเข้าไปแน่นอนครับวิตามินดีก็แล้วนะครับใส่เข้าไปก็แล้วจะไม่สามารถสร้างโครงสร้างของกระดูกได้เลยจริงๆนะครับเป็นแคลเซียมที่เป็นโครงสร้างอยู่กันกับคอลลาเจนเลยนะครับเขาบอกว่าอย่าเข้าใจผิดนะว่าแคลเซียมกระดูกเนี่ยมีแต่โครงสร้างของแคลเซียมอย่างเดียวไม่ใช่นะครับเลยครับกระดูกเนี่ยมีโครงสร้างของคอลลาเจนด้วยซึ่งคอลลาเจนที่เกาะอยู่กับกระดูกเนี่ยนะครับเป็นคอลลาเจนชนิดพิเศษซึ่งเป็นคอลลาเจนเป็นแคลเซียมชนิดพิเศษซึ่งเป็นแคลเซียมที่เราใส่เข้าไปนี่แหละก็คือแคลเซียมนะครับ
ค่ะ
threonate ตัวนี้นะครับเราใส่เข้าไปนะครับเพื่อทำให้ร่างกายเนี่ยนะครับสามารถเสริมสร้างกระดูกและข้อได้อย่างเต็มที่นะครับเต็มกำลังกันเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นแค่นี้เนี่ยนะครับในเรื่องของกระดูกอย่างเดียวไม่พอนะครับแต่มีคนถามว่าแล้วทำไมอะครับเลยครับทำไมถึงต้องไปใส่ในโกโก้
ค่ะ ค่ะ
นะครับหลายท่านสงสัยว่าเอ๊ะแล้วทำไมตัวคอลลาเจน type 2นะครับทำไมวิตามินดีทำไมแคลเซียมเนี่ยเราถึงต้องไปใส่ในโกโก้ด้วยนะครับ โกโก้มีคุณลักษณะสำคัญครับมีคุณลักษณะสำคัญเพราะว่าในโกโก้เนี่ยนะครับจะมีปริมาณไขมันดีอยู่นะครับซึ่งเป็นไขมันนะครับชนิดที่ไม่อิ่มตัวนะครับปริมาณไขมันตรงนี้นี่แหละจะช่วยทำให้วิตามินซีครับเลยครับละลายตัวได้ดีเพราะว่าวิตามินดีเนี่ยเป็นวิตามินที่ละลายในไขมันครับเลยครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยเลือกโกโก้และที่สำคัญที่สุดก็คือโกโก้เนี่ยมีส่วนช่วยในการคลายกังวล
ค่ะ ค่ะ
นะครับมีส่วนช่วยในการคลายกังวลนี่คือจุดที่เป็นจุดพิเศษจุดพีคเลยคือของคอลลาเจน type 2ของเราเพราะเรารังสรรค์สูตรอันนี้ขึ้นมาเพื่อให้ท่านเนี่ยได้รับประทานก่อนนอนนะครับได้รับประทานก่อนนอนชงทานก่อนนอนเนี่ยนะครับในส่วนของคอลลาเจน type 2เพราะว่าเราต้องการให้คุณสมบัติของโกโก้ก็คือมีส่วนช่วยในการคลายกังวลครับและทำให้หลับได้ลึกนะครับแล้วก็หลับได้สนิทดีมากขึ้นแต่ว่าในขณะที่เราหลับนี่สิครับคุณเล็กครับจะมีประโยชน์มากขึ้นยิ่งกว่าถ้าเราได้ใส่สารสำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือเลซิตินนะครับซึ่งเลซิตินเนี่ยนะครับเป็นสารสำคัญที่อยู่ในที่เราได้มาจากเม็ดทานตะวันนะครับเมล็ดทานตะวันนะครับและเลซิตินตัวนี้เนี่ยนะครับจะสามารถย่อยนะครับแล้วก็แตกตัวให้ได้โคลีนซึ่งเป็นสารสำคัญที่เป็นสารสื่อประสาทในระบบสมองนะครับทำให้การนอนหลับของเรามีประสิทธิภาพหลับลึกครับคุณเล็กครับหลับลึกนะครับแล้วก็หลับได้อย่างสนิทนะครับทำให้ความปั่นป่วนในการนอนบางคนนอนแล้วก็ฝันร้ายบ้างบางคนนอนแล้วเหมือนไม่ได้หลับบ้างบางคนนอนตื่นขึ้นมาแล้วไม่สดชื่นแจ่มใสบ้างใช่ไหมครับคุณเล็กครับ
ค่ะ ค่ะ ไม่สดชื่น ค่ะ
แต่เมื่อเราใส่เลซิตินควบคู่กับโกโก้ซึ่งนี่คือเคล็ดลับของลานิภาเลยนะครับว่าทำให้การนอนหลับสดชื่นแล้วนี่คือ
ค่ะ
กลเม็ดที่สุดก็คือว่าร่างกายจะสามารถซ่อมแซมกล้ามเนื้อและกระดูกข้อต่อได้ก็ต่อเมื่อเราหลับทั้งหนักเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการหลับเท่านั้นจึงเป็นกลไกสำคัญที่ทำให้สามารถสร้างนะครับกระดูกและข้อต่อนะครับแล้วก็กล้ามเนื้อต่างๆเหล่านี้เนี่ยได้พักผ่อนเต็มที่นะเพราะฉะนั้นกลไกต่างนะครับผูกประสานสูตรสำคัญทุกอย่างเนี่ยนะครับ
ค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะเล็กอยากให้ทุกท่านนะคะ
เคล็ดลับเนี่ยนะครับต้องเป็น
ค่ะเคล็ดลับในการที่จะทำให้ชงง่ายนะคะก็คือต้องใส่นะคะผลิตภัณฑ์ตัวโกโก้นะคะใส่ในแก้วก่อนนะคะแล้วก็เติมด้วยน้ำร้อนนะคะจะช่วยให้ชงง่ายขึ้น
ลงไปในแก้วเปล่า ตาม นะครับเคล็ดลับก็คืออะไรเราเทผงนะครับเทผงของโกโก้ลงไปในแก้วก่อน นะครับเนี่ยแค่เห็นเนี่ยเราจะรู้สึกทันทีเลยว่าโหเต็มไปด้วยความเข้มข้นของ
เนี่ย สังเกตนะเล็กนะคะนาเล็กต้องเคาะซองค่ะต้องเคาะนะคะ
นะครับ <laughs> ต้องเอาให้หมดใช่ไหมครับเพราะว่า
ต้องใช้ค่ะ
ทุกวัตถุดิบในนี้ของดีมีราคาสูงนะครับแล้วก็เทโกโก้เทน้ำร้อนลงไปนะครับซึ่งน้ำร้อนเนี่ยถ้าเกิดว่าอยากจะให้ละดีเนี่ยนะครับให้เป็นน้ำร้อนที่น้ำร้อนจัดมากๆเนี่ยนะครับชง
ของดีค่ะใช่แล้ว
เราก็ชง นะครับ นี่เราจะเห็นเลยนะครับว่าเริ่มละลายแล้ว
ค่ะ
เริ่มละลายนี้เราก็ได้กลิ่นแล้วนะครับเนี่ย
ได้กลิ่นแล้วค่ะใช่แล้วค่ะ
ได้กลิ่นของโกโก้แล้วนะครับ
แค่เทซองไปก็ได้กลิ่นแล้วค่ะ
เนี่ยนะครับมาแล้ว
ค่ะแล้วคุณก๊อฟขาและเล็กอยากจะถามเรื่องหนึ่งคือนะคะลูกค้าบางคนซื้อไปแล้วเนี่ยบอกว่าแกะซองไปเนี่ยนะคะก็
ครับ ครับ
ทานใส่ปากทานได้เลยได้เปล่า
จริงๆแล้วเนี่ย
เพราะว่าเขาบอกว่าหอมอะค่ะ
หอมเลย <laughs> เหมือนเด็กทานช็อกโกแลตเหมือนเด็กทานพวกโกโก้ปรุงสำเร็จอย่างเงี้ยเนี่ยนะครับจริงๆแล้วทานได้แต่ว่าตัวคอลลาเจนเนี่ยนะครับคุณเล็กครับมันจะสามารถดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้ดีเนี่ยต้องอาศัยน้ำเป็นองค์ประกอบ
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเทใส่ปากเลยทานได้แต่ว่าการที่จะออกฤทธิ์นะครับหรือว่าเห็นผลต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับเราไม่สามารถไอ้นี้ได้แน่ๆ
คือจริงๆแล้วนะคะนาเล็กก็อยากจะพูดนะคะว่าคือนาเล็กก็ใจใหญ่อะค่ะพูดเลยว่าใจใหญ่
ใจใหญ่จริงๆยอมรับ
ได้รับมาจากคุณหมอเส็งเลยนะคะ
ครับ
ใจใหญ่ของนาเล็กก็คือนาเล็กอยากให้สิ่งดีๆนะคะให้กับสมาชิกหมอเส็งไทยแลนด์แล้วก็ให้กับผู้บริโภคทุกๆคนเลยนะคะคือนาเล็กยึดคติธรรมตรงที่ว่ายิ่งให้ยิ่งได้นะคะและยิ่งบางท่านนะคะได้นำผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยไปทานแล้วเนี่ยสิ่งตอบรับกลับมาคือทุกคนเห็นผล
นะ
ชัดเจนแล้วก็คำว่าขอบคุณเนี่ยค่ะคำว่าขอบคุณแบบบางทีมีเงินก็หาซื้อไม่ได้นะสำหรับคำนี้นะคะว่าขอบคุณแต่ทุกคนได้เห็นนะวันนี้ที่เราได้จัดงานกันนะคะเมื่อช่วงเช้าทุกคนเข้ามาแล้วบอกขอบคุณและอย่างที่คุณก๊อฟพูดนะคะว่าให้เนี่ยค่ะให้เราเนี่ยสัมผัสผิวของแต่ละคนเลยว่าได้ทานไปเนี่ยผิวรื่นนะคะอย่างวันนี้เราตากแดดกันสองคนนะเห็นไหมคะว่าผิวเราเนี่ย
ปลื้มใจ จริงๆครับ จริงๆครับจริงๆจริงๆครับ ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
ไม่มีปัญหาอะไรเลย
นะไม่มีปัญหาเลยครับ
ค่ะผิวก็ยังรื่นอยู่นะคะนาเล็กก็เมื่อสักครู่นะคะก่อนเข้ารายการนะคะนาเล็กก็ขึ้นไปเปลี่ยนชุดเชื่อไหมคะว่าเด็กนะคะคือเปลี่ยนเสื้อผ้านาเล็กอะชุดเมื่อเช้าเนี่ยเปียกทั้งตัวเลย
อ่าครับ
แต่นาเล็กก็ทำงานได้แล้วก็ไม่เหนื่อยไม่เพลียแล้วก็ยังสดชื่นอยู่ตลอดเวลาค่ะนี่เลยค่ะนาเล็กก็เลยอยากให้ทุกท่านนะคะลองนะคะเปิดใจนะคะเปิดใจดูนะคะ ทานคอลลาเจนของเรานะคะบอกให้เลยนะคะว่าคุณภาพล้นซองแน่นอนค่ะค่ะ
โดนซองแน่นอนแน่นอนครับแล้วก็หลังจากที่เราออกตัวไปเนี่ยนะครับก็มีผู้ที่ได้ชื่อได้ใช้ละได้ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้วก็โอ้โหอันนี้คนนี้คือคนที่ขอบคุณนะครับคุณเล็กอย่างเต็มที่จริงๆนะครับเดี๋ยวเราจะให้ทุกท่านนะครับได้ชมคลิปนะครับของผู้ที่ใช้จริงในส่วนของคอลลาเจนไทป์
ค่ะ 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 ค่ะ
2นะครับ
ค่ะ
รสโกโก้ของเราตัวนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวท่านลองชมคลิปดูนะครับ
สวัสดีครับผมพลฤทธิ์พรพจนาครวันนี้จะมาเล่าประสบการณ์กับคอลลาเจนไททูรสโกโก้ของตาลานิภาของหมอเส็งไทยแลนด์นะครับผมครั้งหนึ่งเคยอุบัติเหตุครับที่อยู่เมืองนอกตกรถเก๋งมากระแทกกับใบมีดเมื่อพ.ศ. 22 ทุกเช้าต้องไปส่งโรงพยาบาลหมอก็จะเอาเข็มมาจิ้มตามปลายเท้าเนี่ยโอเคโอเคเราบอก no no มันชาไงคล้ายๆขาจะรีบคล้ายๆไม้จิ้มฟันมาจิ้มคล้ายๆใครเอาไฟมาจี้มันร้อนมันปวดร้าวทั้งสองขาครับลุกก็โอยนั่งก็โอยทรมานมา40กว่าปีพอกลับมาเมืองไทยก็ไปทุกหมอแล้วครับหมอที่ไหนดีที่ไปเค้นที่ไปตอกเส้นงัดเส้นผมก็ไปรักษาไปดึงเส้นดึงกระดูกพี่สาวไปแนะนำฝังเข็มก็ไปครับก็ไม่หายแล้วมาเมื่อ 2-3 เดือนก่อนเนี่ยเป็นหนักครับเป็นตะคริวบางทีลูกชายอยู่ก็ช่วยดึงพอดึงขานี้ขานี้เป็นอีกนะครับแต่พอมาทานคอลลาเจนไททูรสโกโก้ของตาลานิภาเนี่ยครับของหมอเส็งไทยแลนด์เนี่ยผมทานไปแค่3วันครับมันเหลือเชื่อที่เคยเป็นตะคริวมันก็หายไปเราก็ดีใจครับยิ่งมาถูกรางวัลที่1 2ใบครับกล้าการันตีได้วันนี้มายืนยันได้เลยว่าคิดดูแล้วกันครับขนาดผมเป็นมาแล้ว40กว่าปีหมอที่ไหนว่าดีจังหวัดไหนว่าดีไปหมดครับผมไม่คิดเลยครับว่ามาเจอคอลลาเจนไททูรสโกโก้จะช่วยให้ชีวิตผมมีความสุขลองทานดูครับไม่ต้องหมดกล่องนะครับแค่ทาน 3-4 วันก็รู้สึกกับร่างกายเราว่าดีขึ้นทุกวันนี้ผมเหมือนยังอายุ 28 เลยครับต้องชงกับน้ำร้อนครับสำหรับสูตรนี้ตัดซองแล้วใส่น้ำร้อนชงปุ๊บเขามาได้กลิ่นขึ้นมาเขาบอกโอ้โหนี่กลิ่นโกโก้นี่หอมแบบประทับใจอะรสชาติก็ดีครับเราไม่ได้ใส่น้ำตาลใช้หญ้าหวานรสชาติดีครับแน่นอนไม่ต้องกลัวเพื่อฉะนั้นวันนี้ต้องขอขอบคุณบริษัทหมอเส็งไทยแลนด์ที่ได้ผลิตคอลลาเจนไททูรสโกโก้นี้ขึ้นมาต้องขอขอบคุณณที่นี้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
นี่แหละครับชัดเจนเลยนะครับคนนี้แล้วก็ แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะครับคุณเล็กครับที่เราได้นะครับได้รับคำพูดมานะครับแล้วก็ได้รับคำขอบคุณมานะครับจากการที่นะครับเราคิดค้นนะครับ
ค่ะ